ตอนนี้อยากใส่จุงกระเบนบ้าง
อยากจะใส่นี่ไงนี่ไง
เออแต่งตัวมาเหมือนเรา
นี่ไงเอ
เอ๊ะ
ไง
อ
มีการโทรนัดกันล่วงหน้าหรือเปล่าเนี่ยเออ
ใช่แล้วเออดูดิดูดิจุงกระเบน
เออเออเออ
ได้ได้จุงกระเบน
เออ ควาย ชุด Zani ทำก็น่ารักอยู่
ลอง
พอเราทำตาม
ลองดูลองดูลองดู
นิดนึงนิดนึงนะ
พร้อมกันดีกว่า
เราบางทีเราไม่ลองไม่รู้หนึ่งสองสาม
เออ สองสาม
เออเราไม่ลองไม่รู้
เออ น่าเกลียด
เออ
ได้
มาก
ได้นะโอ้โหสุดยอด
เออ
Zani
ค่ะ
สวยขึ้นปะเนี่ย
อ๋อ
หมายหมายถึงใครคะหมายถึง
ไม่เราสวยอยู่แล้ว
เป้ยเป้ยสวยขึ้นไหมคะ
เออเหมือนเป้ยเป้ยสวยขึ้นนะเออ
เป้ยสวยขึ้นไหมคะ
เออไม่ Zani สวยขึ้นสวยขึ้นจริงๆ
เหรอคะเหรอคะ
อ่า
แกบอกแต่เคล็ดลับเคล็ดลับคืออะไร
เคล็ดลับคืออะไรเคล็ดลับคือเลิกกิน
เลิกกิน
ง่ายๆเลย
เลิก
อ่
นะเออ
กินนะคะเลิกกิน
าเอาล่ะเดี๋ยวถาม
อ่ะ
Zani ดีกว่านะคะ มางานนี้นะคะ KrungSri Money Festival ของเรารู้สึกยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ
เห็นบูธหลายๆบูธแบบนี้นะคะ
บรรยากาศงาน
อ่าฮะ
บรรยากาศงานวันนี้
ก็ถือว่าเป็นเป็นงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานอบอุ่นนะคะก็หลายๆคนก็วันวันนี้เป็นวันหยุดนะคะหลายๆคนก็มาทำไม่ว่าจะซื้อเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์มาทำธุรกรรมนะคะทาง KrungSri ด้วยนะคะก็ยินดีค่ะที่วันนี้ได้เจอหลายๆคนที่ทั้งแฟนคลับด้วยนะคะแล้วก็ที่ไม่ใช่แฟนคลับด้วยเป็นคนที่วันนี้มาเป็นลูกค้าของ
ค่ะ ค่ะ
KrungSri ด้วยค่ะ
อ่า
อ่าน่ารักมากนะคะอ่ะ
ชอบชอบบูธไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะชอบผลิตภัณฑ์ไหนเป็น
ชอบบูธไหน ชอบผลิตภัณฑ์และชอบบัตรค่ะบัตร
อ๋อบัตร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 
ชอบบัตรเออบัตรบัตรบัตร
บัตรบัตร
เออ
เออ
บัตรผู้หญิงหัวทอง มีไหมคะ
The Winner Debit Card ใช่ไหมคะ
เออเออผู้ หญิง
The Winner ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ ใช่ The Winner Debit
อ่าอยากดูอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
Card ค่ะ
ดูอยากดู
เดี๋ยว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 
มีบัตรไหมคะ
ขอดูขอดูเลย
บัตรมีไหมเอาอันนี้มาก็ได้ค่ะ
เอาบัตรที่มีเงินมาด้วยนะบัตรไม่มีเงินอย่าเอา
เอากรอบเอากรอบมาเฉยๆก็ได้อ่ะหนูหยิบให้ดู
อ่
อ่าอ่าอ่าดีดี
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
า
ดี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 
อันนี้อันนี้อันนี้นี
นะคะก็เป็น่เขาเรียกว่าเป็นบัตรของเอ่อ The Winner ทั้งหกคนไว้ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะออกไม่ใช่อันนี้
เป็นอันนี้ค่ะ
อ๋อนี่ แหมนะ
ดูเข้มขึ้นนะคะเดี๋ยวเข้ม
เออ
ใช่เขาคึ้มค่ะช่วงนั้น
นะ เขาโกนแล้วนะ
ไม่ได้โกน
อ่ะแล้วก็ที่สำคัญ